มื้อนี้ผมมาเอางัวครับ
มาเอางัวค่ะ
งัวอยู่ไสครับ
งัวอยู่พู
อยู่พูน
นครับ
โอ้คือว่ามันตะไกลแห้งแต่ มื้อนี้มาค่ำเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
ยาก ยากเวียกแห้งบ่
แม่นครับ
โอ้ครับ มื้อนี้พา ไอ้โบ๊ทกับไอ้ไม้ มาเอางัวครับมื้อนี้ค่ำเนี่ย ยากเวียก เอายางกันแล้วครับมันค่ำลูก
ที่เธอแต่ของฉันเล่นเล่นเธอ เป็นเดือนเจ็ดใจเลิกเจ็ด
มื้อนี้พา ไอ้โบ๊ท
เด็
ไปต่อท่อน้ำบ่ทันแล้วนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวตอนแล้วเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งใหม่ มื้อนี้พาเด็กน้อยสองหนังนี่มาเอางัว เอายางกันแล้วลูกยางกันแล้วมันค่ำ
ยังเร็วก่อนพอยาเลยเฮาปะ
อ้าวไอ้โบ๊ทแล่นพอดีพ่อใหญ่มาแต่หาหญ้ากันพ่อกันอยู่นะ โอ้มื้อนี้นางงามนะครับ นางงามจักรยานมาเอางัว
โอ้ยน่ะ เฮ้ยตะกร้าผู้ใดอ่ะ ตะกร้าใครอย่าพอ
โอ้ตะกร้าปลาเปิ้ลเอา ต้นจานมาปลูกตะลุก โอ้นครับงัว มื้อนี้คือสิอิ่มอยู่ดอกครับ มาลามแต่เช้าจนว่าเกือบค่ำ
ยังไม่ได้จูงแป้ง ยังไม่เอาหัวเขาคอออกคอกได้จับมือเลยครับ
เออ
ดึงมือ บ้า
เอากระดึงมาละ
เอา
เอา
คือ
ของของเอง
ตอนนั้นค่อยไปเอานึง
คือบ่พากันหันหากล้องกันลูก สิไปใส่ <laughs> สิพานไปใส่ เอาเอาเอามันสิระเบิดด้วยนะ
เฮ้ย
วัน
ซื้อมาแตก
น้องแป้ง ตอนนี้ท้องอ่อนๆครับประมาณเดือนหนึ่ง้
แตกแล ว
มาได้กินเอง
แม่ลูกสองในท้อง ดาราประจำคอก เอาสองสิงนี่ ให้น้ำกันแล้วครับนักมวยให้น้ำ เขาเขากินท่านบ่ลูก
เออเมื่อกี้
นะครับจังได้ฝากพี่น้องกดติดตาม บทบาทเด็กบ้านทุ่ง ครับ เพื่อเป็นกำลังใจพ่อได้ เฮ็ดต่อไป
ระเบิด
เพราะว่าตอนนี้กำลัง
น่ะระเบิดเบิ่ง
ฝึกหัดเฮ็ดเนาะครับเนาะ <coughs> เอาบทบอกพี่บอกน้องกันลูก
จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องกด subscribe กดกระดิ่งนะเด้อ
เป็นเฟซอิหยังครับเพจหยัง
บทบาท channel ครับ
ของบทบ่แมน
เฮ้ยบทบาทเด็กบ้านทุนครับ
บทบาท ครับผมครับฝากพี่น้องกดติดตามให้ บทบาทกับนางงามใหม่ ครับผม ต่ออีกหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ พอดี
นั่งดูกาบนหน้าจอแต่ตอนนี้ผมเหนื่อยผมเหนื่อยแล้ว
ดารากำลังอยากเฮ็ด
นั่งดูบนกาบนหน้าจอ
ตัวนี้กับงัวไทยนะครับเนาะ ท้องเจ็ดเดือน
รอเวลาที่ยามเธอยิ้ม
ใส่ดาวก็มูลตรงซื้อก็ไม่ได้
สายตาเธอมุน เฮ้ยยังไม่คือมุนดูไกลแท้
ไปลูกไป ม้วนเข้ามาใกล้ไหมเอ้ย
ไป
ม้วนเข้ามาใกล้ลูก
อยากเป็นลูกเคยของพ่อแม่เจ้าโอ ไปได้เลยมันรอ
ไปเลยไปเลย
แป๊ะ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 
ไปลูกไปเข้าคอกไป
เจ๊เจ๊เจ๊เข้าไป
ไป
เจ๊
ตอนนี้ก็อาทิบ่นี้มีสาระปานใดเนาะครับเนาะเพราะว่า กำลังเป็น มือฝึกหัดมือใหม่หัดทำ
เนี่ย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 
เออพ่อของพ่อนี่เนี่ยเราก็สิหาสาระมาฝากพี่ฝากน้องดอก
ไปไปไปยอยอยอย
ตอนนี้เบิ่งแนวไล่สาระไปก่อน พังๆแก่เซ็งนั่งเทียพี่น้อง ไปลูกไป ไปเตี้ยเอ้ยเข้าคอกลูกไป คำแล้วคำแล้ว อ้าวคนให้ง่วหิวน้ำ คนเอาง่วหิวน้ำ เข่าแตะน้ำตั้งเดียวมันนี่ แซ่บปะครับ
แซ่บว่าพี่น้อง
โอ้กินยังล่ะครับนะ
น้ำสีน้ำเงินครับ
น้ำอีหยังครับผู้สีน้ำเงิน น้ำยังครับ
บ้องครับ
น้ำผีดังลิงบ่
เอ้ยกี่ดังมาครับ
บ่มันเหนียวหนองบาดใส่ขวดไว้บ่
เราที่มันก็ว่าหัน
นางงามจูงงัวครับ ทั้งจูงทั้งยัน <laughs> เออฝุ่น เฮ็ดหน้าเหม็นขี้ใส่งัวบ่ำ ย่านแห้งครับพี่น้อง หัดให้เด็กน้อยเฮ็ดเวียก เล่นแต่โทรศัพท์มืดมือบ่เฮ็ดหยัง
โอ้ไปไม่กลับไปด้วย
วันนี้ก็วันที่ สองนะครับพี่น้องปีใหม่แล้วมื้อนี้ก็อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นเนี่ย
อยาก
ก็เลยได้เอางัวเข้าคอกคำก็เรื่องเฮ็ดเวียกหลายนะครับเนาะ พาเด็กน้อยเฮ็ดเวียก
พี่น้องถ้ากินน้ำง่วงแล้วท่อนตายแล้วพี่น้อง
<laughs> ส้นไผล่ะครับใจ
นั่นผมเองครับ
อ้าวคุณใหญ่เขาซาเด้อครับ คนเอางัวงัวส้นใจ ตอนเว้นผ้าเล็กน้อย เดินท่อน้ำ เพื่อสิปลูกบักฮุ่งปลูกหญ้า ไว้ให้งัว ตอนแล้งนี่แหละครับ บรรยากาศ ตอนแรงๆอยู่กุดซุ่มยโสธรนะครับเนาะมื้อนี้ก็อากาศอุ่นวันที่สอง หกสี่นะครับสองมกรา หกสี่ อารมณ์ดีฮักเด็กน้อยเอาง่วมันนี่ เด็กน้อยง่วตำดัก น้องบาสไปใส่ลูกคือประมาณนั้น
น้องบาสอยู่เฮือนครับ
น้องคือเบิร์นน้องบาสมานำ
พ่อน้องบาสยังตัวเล็กอยู่ครับ
บ่ครับ ไอ้เป็นไอ้ผู้ใหญ่บ่
ครับ
โอ้ไอ้ผู้ใหญ่นี่ เหี่ยวเทบอลบ่ครับ
บ่ครับ
โอ้บ่เหี่ยวเทบอลแล้วแสดงว่าเป็นเบ้าแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าหางมือกับปานทะเล อ่าโอเควันนี้ จะได้กระซับนี้นะครับน้องพี่น้องฝากกดติดตาม
อย่างวะ
เอ่อน้องโบ๊ทน้องบาสเด็กหน่อยมันทุงกันด้วยครับเด้อ
เกือบคนตายฮะมึง